สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายแพทย์คณิตศรสังกโลจากหน่วยประสาทศัลยศาสตร์ครับ
ผมนายแพทย์ธีปัตวงศ์กิติถาวร จากสาขาวิชาโสตศอนาสิกวิทยาครับ
กลับมาเจอพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับอาจารย์วิว
ครับผมคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็สาธิตวิธีการทำ anterior nasal packing ครั้งนี้นะครับ อาจารย์ก้าวก็จะมาทบทวนแล้วก็สาธิตวิธีการทำ posterior nasal packing ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับอาจารย์วิว โดยสาเหตุที่ทำให้เลือดออกจากจมูกได้แก่ อุบัติเหตุ เลือดออกผิดปกติ เลือดออกหลังผ่าตัด มะเร็ง รวมทั้งบางรายอาจจะยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ ซึ่งผู้ป่วยสามารถมีภาวะเลือดออกได้ทั้งจมูกด้านหน้าและจมูกด้านหลังนะครับ
อาจารย์ก้าวครับ แล้วการทำ posterior nasal packing เนี่ยมีอุปกรณ์เพิ่มเติม หรือว่าวิธีการทำที่แตกต่างกับการทำ anterior nasal packing บ้างไหมครับ
ครับผม เดี๋ยวเชิญรับชมการสาธิตได้เลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์จะคล้ายกับ Anterior Nasal Packing ดังนี้ ส่วนเพิ่มเติมคือ เก้า Foley Catheter เบอร์ สิบสี่ หรือ สิบหก สิบ Sterile Water สิบเอ็ด ชามรูปไต สิบสอง ก๊อซขนาด สี่คูณสี่ สิบสาม clamp ขนาดกลาง สิบสี่ syringe สิบ ซีซี ขั้นตอนแรกจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าตรง หรือนอนหัวสูง สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา เพื่อความสะดวกในการทำหัตถการนะครับ ใส่ headlight ใช้ Nasal Speculum ถ่างรูจมูก และ suction เลือดตรวจหาจุดที่มีเลือดออก พ่น Xylocaine spray ที่ septum lateral wall และ floor of nose ใส่ Foley Cath ที่ lubricate ด้วย เค วาย Jelly ผ่านทางรูจมูกลงไปในคอและกดลิ้นดู ขยับสายเพื่อให้ปลาย Foley โผล่ที่คอ Blow cup ของ Foley Cath ด้วย Sterile Water สิบถึงสิบห้า ซีซี ดึงสาย Foley cath ให้ตึงและตรวจว่ามีเลือดหยุดหรือไม่ ให้ผู้ช่วยดึงสาย Foley cath ไว้ให้ตึงตรงตำแหน่งเดิม ป้าย antibiotic ointment ให้ทั่ว finger cot ใช้ bayonet forceps คีบ finger cot ใส่ finger cot เข้าไปในรูจมูกทีละชิ้นในแนวขนานกับ floor of nose จำนวน สอง ชิ้น โดยชิ้นที่ สอง อยู่ใต้ต่อชิ้นแรก Recheck bleeding ที่จมูก และใช้ไม้กดลิ้นกดดูในคอว่ายังมีเลือดออกหรือไม่ พร้อมส่องไฟขณะตรวจ พับหรือม้วนก๊อซ สี่คูณสี่ ให้มีขนาดพอเหมาะ นำไปวางใต้ต่อแคลมป์อาจารย์วิวเป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของ Posterior nasal packing
เยี่ยมมากเลยครับจารย์ก้าวชัดเจนมากเลยครับ
แล้วหลังทำเสร็จแล้วเรามีวิธีการดูแลผู้ป่วยอย่างไรบ้างครับ
ก็หลักๆนะครับเราก็จะใส่วัสดุห้ามเลือดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับแล้วก็ค่อยพิจารณา off packing แล้วก็หลีกเลี่ยงการไอจามเบ่งแรงๆนะครับส่วนภาวะแทรกซ้อนที่อาจเจอได้ก็จะเช่น mucosal trauma นะครับเป็น hypoxia pain นะครับ sinusitis โดยเฉพาะเรื่องของ toxic shock syndrome นะครับเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ
และสุดท้ายหากผู้ป่วยมีภาวะเลือดออกนะครับ ควรรีบไปพบแพทย์นะครับ โดยสรุปการทำ nasal packing เป็นหัตถการอย่างหนึ่งที่แพทย์ควรทำได้อย่างถูกต้องเหมาะสม การที่จะทำหัตถการดังกล่าวได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพนั้น เกิดจากการเรียนรู้เทคนิคที่ถูกต้อง และฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ใช่เลยครับจารย์ก้าวคมคายมากเลยครับส่วนผู้เรียนท่านใดที่ยังไม่ได้ดูหรือยังไม่ได้ศึกษาหรือแม้ว่าจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำ anterior nasal packing สามารถย้อนกลับดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับถ้าอยากติดตามเรื่องราวดีๆอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ